โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะด้วยนะ วันนี้อยู่กับเกม Tensura:King of Monsters หรือว่าเกมจากอนิเมะเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมที่ผมใช้นะครับ ในการลงด่านลง arena ลงอะไรต่างๆนะครับผมเนาะ ทีมแรกคือก็จะเป็นทีมในส่วนของทีมหลักของผม ก็จะมีชานเทีย มีอันเบโดริมุรุชิสุแล้วก็ท่านไอซ์นะครับผมนี่เลย คอผมก็จะใช้ตามนี้ครับ 3 3 3 2 3 ครับผมนี่ ทีมนี้ก็จะมี combo ก็เป็น combo ตามนี้นะครับ ตามรูปเลยชิสุตีไปถ้าติด combo ก็จะตีต่อนะริมุรุ อันเบโดชานเทียแล้วก็มาจบที่ท่านไอซ์นะครับผม combo นี้ก็คือ 5 combo นี่ ต่อมาเป็นทีม Overlord ทีม Overlord ผมจะใช้หน้าตาเป็นอย่างนี้ จะให้อันเบโดเนี่ย เพราะว่าทีมหลักของผมมาส่วนมากจะเล่นมือ ก็คือจะให้ท่านไอตีอย่างเดียว ส่วน Overlord ผมก็จะให้อันเบโดโยน โล่ให้กับท่านไอเนาะ แล้วก็ใช้ทานเทียเป็นตัวตีด้วย แล้วก็มีในส่วนของเดมิอุสตามหลักต้องยืนอย่างนี้นะ เพราะว่าชานเทียจะได้เปิดก่อนเดมิอุสนะ นี่เดมิอุสก็เอาไว้ข้างหลัง คอก็เอาเป็นตามนี้ก็ได้ครับ นี่ตามเดิมเลยครับคอ มาถึงทีมในแดนลับนะครับ ทีมแดนลับ เอ้า บั๊กอะเนี่ย โอ้โห ทีมบั๊ก ก็จะมีตัวนะครับ ที่ใช้คล้ายๆกับทีมหลักเลย จะเป็น ท่านไอซ์ นี่ แล้วก็อันเบโด มีชิสุ แล้วก็มีเกียวมิวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะออกเข้าใหม่ก่อนนั่นเองโอ้โห ทีมบั๊กเฉยเลย นี่ เป็นอย่างนี้ ก็คือ จะให้ยืนประมาณนี้ครับ นี่ท่านไอซ์ยืนตรงนู้นนะ แล้วก็อันเนี้ยเกลมิวอยู่ตรงนี้ เกลมิวเนี่ยเราจะเอาไปตายครับผม แล้วก็ถ้าเขาเนี่ย โยน พรสวรรค์ให้กับตั้งชื่อให้กับชิสุเนี่ย เขาจะตีต่อเนื่องได้นะครับ ก็คือชิสุใส่เซตนินจา เท่ากับว่าจะมีโอกาสตีได้ 2 ครั้งแน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ต้องไปลุ้นเอาเนาะจากเซตนินจานะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากเลย อันนี้ลงด่านได้สบายๆนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับ ลงแดนลับนะ อันนี้ก็เป็นทีมที่ 4 โอ้โห เกม สุดยอด บักกระจุยกระจาย ทีมที่ 4 ทีมนี้ครับผม ทีมนี้จะเอาไว้ลงพวกฟาร์มอุปกรณ์ด่านธรรมดาเนาะ ก็มีแค่นี้3ตัว นี่ อันนี้เป็นทีมที่ 5 ทีมที่ 5 ผมจะเอาไว้ ทดสอบอุปกรณ์นะ ก็ไม่จำเป็นต้องจัดตามผมก็ได้ มาดูในส่วนของทีมที่ 6 ทีมนี้สำหรับคนที่ไม่มีทีม Overlord นะครับ ถ้าไม่มี Overlord ใช้ทีมนี้ได้เลย มีเบนิมารุ มีชิสุ มีริมารุ แล้วก็ฮินาตะ แล้วก็มีโซกะ ตำแหน่งการยืนถ้าจะยืนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะสลับปรับเปลี่ยนไงก็ได้ เพราะว่าอันนี้ผมจัดไว้มันก็จะเป็น6 combo 6 combo 6 combo ก็มีโอกาสที่ได้ลูกไฟเพิ่มด้วย แล้วก็ให้เบนนิมารุนะครับ ใช้ skill ได้เลย แต่ว่า skill เนี้ยเขาจะมี cooldown ค่อนข้างเยอะนะ เปิดเกมนะเขายังใช้ไม่ได้นะ ก็เอามายืนให้มันต่อ combo ได้นะถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนที่มันต่อ combo กันได้ก็เอาตัวนั้นแหละครับ ผมมีแค่นี้ผมก็จัดแค่นี้นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด่านแต่ละด่านเนาะอ่ะโอเค ไปดูในส่วนของแดนลับ แดนลับนะครับ ผ่านชั้น S เรียบร้อยแล้วนะ แนะนำนะครับ อย่าเล่นเลยอันเนี้ย เนี่ยแดนลับโรสแมรี่เนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะ เป็นแดนลับที่จะเจอกับอีฟิตที่แรงมากๆเลยนะ แต่ใช้ทีมที่ผมแนะนำไปอะทีมแดนลับอะก็ผ่านได้อยู่ แล้วก็อันเนี้ยแนะนำให้เล่นแดนสนธยานะ แดนสนธยาเนี่ยจะง่ายขึ้นมาหน่อยนึงนะ ก็จะเจอแค่กาบิรุให้เราเอาในส่วนของอันเมโดเนี่ยไปยืนค้ำไว้นะครับ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ไปดูด่านเนื้อเรื่อง เดี๋ยวไปลงด่านเนื้อเรื่องให้ดูครับ นี่ขอกดอาหารสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะได้ฟาร์มไปในตัวด้วย อ่ะ กดไปเลยครับปึ๊บ ถ้าใครมีตัวทีมหลักแบบผมเนี่ยก็สามารถจัดตามกันได้เลยนะ ถ้าใครไม่มีก็ไปใช้ทีมที่ 6 ได้นะครับ ทีมพวกชิสุพวกอะไรพวกเนี้ย นี่ โอเค ถ้าใครมีใช้ทีมนี้ได้เลยครับ นี่ ตามนี้เลย จะโหดมากๆ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ทีมนี้ได้ครับ กด stop แล้วก็ดูเอานะครับ คอริมูรุก็ตามนี้ครับผมนี่ฮึบทีมหลักผม นี่ คอก็ตามนี้ จะเป็นลด cooldown นะแทนสายฟ้า ไปครับ แนะนำให้เราเล่นมือนะ เพราะว่าจะง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆ ไปครับ แค่นี้ก็น่าจะชนะแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอดูครับท่านไอปึ้งเกือบตาย ก็ไม่เป็นไร ถือว่าด่านมันค่อนข้างที่จะยากขึ้นมาหน่อยนึงเนาะลืมพาไปดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับ แต่ละตัวเนาะ เดี๋ยวพาไปดูด้วยครับ จะได้แบบเข้าใจกันมากขึ้นเนาะว่า แต่ละตัวเนี่ยควรใส่อันไหนนะ ไป ให้ริมรู้แล้ว cooldown ไปครับ ถ้ามันไม่จบ นี่ ท่านไอก็จบ turn เนี่ย ถ้าเราตีจำนวนนาฬิกาครบเนี่ย เขาก็จะตายเลยทันที1ตัวนะ โอเค นี่เลยก็ ผ่านถือว่าง่ายไหมถือว่าง่ายอยู่สำหรับด่านเนื้อเรื่องด่านสุดท้าย นี่หมดเดี๋ยวไปดูในส่วนของ arena กันบ้าง คือ arena เนี่ยมัน bug ก็ว่าได้นะ ผมได้ในส่วนของเนี่ย บัตรแต่เป็น S4 แต่ arena แม่ง S5 หัวร้อนเลยเนี่ย นี่สังเวียนนะครับผมมัน S5 ใช่ไหม โหตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ 2,300 โหไม่งั้นผม อันดับดีกว่านี้แล้วก็คือตีง่ายๆก็คือเรามี7ใบก็700อ่ะเนาะก็ประมาณ ขึ้นแต้มประมาณ 3,000 อ่ะ แต่บางคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันกับผมอ่ะทีม arena ผมจะใช้ในรูปแบบนี้ครับนี่ จะให้ ชานเทียอยู่ข้างบนแล้วก็นี่อันเบโดมีริมูรุแล้วก็มีชิสุมีท่านไอนะครับยืนตามนี้เลยสบายๆมากๆนี่แล้วก็คอก็ตามนี้ครับนี่2 1 3 2 3นะครับ ให้เราปิด auto นะเพราะว่าเราเล่นไปปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บ รอท่านไอใช้ skill แล้วก็ท่านไอทีเดียวตุ้มเดียวหายครับ โอเค ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูอุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใส่ตอนนี้เนี่ยของท่านไออ่ะจะเป็นเซต ปรารถนาเน้นโบนัสโจมตีนะถ้าไม่มีก็ใส่ไปก่อนครับนี่เน้นโบนัสโจมตีให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ก็ตามนี้ ใครไม่ทันก็ slow ดูเอานะครับผม ก็เน้นโบนัสโจมตีประมาณนี้เลย อันเบโดผมใส่เป็นเซต ตามจริงใส่เซตอะไรก็ได้นะที่เรามีให้เน้นค่า โบนัสป้องกันพวกโบนัส HP พวกบล็อกนะครับผมพวกนี้นะนี่โบนัส HP เน้นเป็นหลักเลยครับ เน้นเลือดแล้วก็เน้นบล็อกนะครับ นี่โอเค ก็ประมาณนี้ ชานเทียใส่เป็นเซตในส่วนของเซตไอเนี้ย เซตครอบงำเพราะว่าเขาตีปกติเนี่ยถ้าเขาเปิดก่อนด้วยนะตีปกติไปเนี่ยเขาจะมีโอกาส stun ศัตรูได้นะมาดูเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่เซตอะไรก็ได้ครับที่คู่กันขอแค่เป็นพวก โบนัสป้องกันมีป้องกันมีเพิ่ม HP มีโบนัสโจมตีใส่ผสมกันไปครับไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า skill ของชานเทียเนี่ยยิ่งเขาเลือดลดเนี่ยเขาก็จะตีแรงขึ้นนะครับ มาดูของชิสุมั่งครับชิสุใส่เซตนินจา นินจาเน้นเป็นโบนัสโจมตีครับผมเน้นเป็นหลักเลยโบนัสโจมตีเอาให้ได้มากที่สุดเลยครับ แล้วก็เน้นโบนัส damage ด้วยครับ นินจาก็คือมีโอกาสที่เราจะ ตีธรรมดาเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะเหมาะกับชิสุมากเลย นี่ก็ใส่ไปครับเซตนี้ อีกตัวหนึ่งตัวไหนอะจำไม่ได้แล้วอ๋อ ตัวนี้ครับผมเป็น เกียวมิวใส่เซตเลยก็ได้ครับไม่มีประโยชน์หรอกเอาไปแค่ passive เฉยๆ ครบหรือยัง1 2 3 4 4ตัวครบแล้วนะครับผมเกียวมิวจะใส่ของหรือไม่ใส่ก็ได้นะถ้าเอาไปลงแดนลับอย่างเดียวนะครับผมอันนี้เนาะโอเคก็ เดี๋ยวเรามา ไล่เรียงทีมอีกครั้งอีกทีนึงเนาะเผื่อเพื่อนๆ อยากจะดูชัดๆนะครับผมนี่เลยคือทีมหลักของผมใครมีก็จัดตามกันได้ครับ ทีม Overlord เอาตัวบั๊กอีกละจัดตามก็ได้ตัวนี้ก็เป็นเดมิอุสนะครับนี่ตัวนี้ แดนลับก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วมันบั๊กอ่ะโอ้ตายแล้วเกม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนๆก็ ไปย้อนดูเอาก็แล้วกันนะครับ มันชอบบั๊กอ่ะผม ทำคลิปแบบโอ้โห แล้วมันไอเนี่ยด้วยอ่ะเนี่ยก็เป็นเกียวมิวนะครับยืนตรงนี้ไว้แล้วก็ท่านไอซ์ก็ยืนแอบไว้ครับเนาะก็ประมาณนี้แหละ โอเคมันบั๊กเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะหวังว่าจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมในการจัดทีมเนาะโอเคถ้า มีตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เนาะสำหรับตัวละครอยากให้ผมจัดทีมให้ยังไงก็คอมเมนต์ได้แต่หลักๆคือก็มีตัวพวกนี้จะดีมากๆครับอันเบโดท่านไอชิสุ3ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ patch นี้เนาะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ